โอ้ยทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวพวกเรา จะพาไปดูดงดอกไม้เดี๋ยวให้พี่สาวเราเดินไปก่อนสวยงามมากเลยค่ะว้ายขาวเต็มไปหมดเลยทุกคน ว้ายตายแล้วตายแล้วนี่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 ดูสิเนี่ยมันเป็นทางเต็มเลยนี่อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะทุกคนนะ กินไม่ได้นะคะแต่ดอกไม้ค่ะเป็นดอกไม้เฉยๆ พูดนะว้ายตายแล้วขาวจั่วเลย
สวยนะ
ไปไปไปพี่น้อยไปตรงนั้นเร็ว ฉี่ไปเร็วๆ ไปแล้วไปแล้ว นี่ค่ะ ไปพี่น้อยไปก่อน
ทำไมพี่ไปก่อน
เอ้าก็พี่น้อยไปก่อนหนูขี่ตาม
เกาะข้าวมังกรชอบ แหมวราพรมันมีความสุขเหลือเกิน ถึงบอกนะบางทีพวกเนี้ยธรรมชาติ
ทุกคนค่ะพี่สาวบอกว่า วราพรมีความสุขเหลือเกินวันนี้มาเจอดงผักซีลาวดอกสีขาวๆเหมือนผักซีลาวเลยค่ะทุกคน เนี่ยผักซีลาวบ้านเราอ่ะ
ความสุขฟรี
ความสุขที่ฟรีนะทุกคนหาได้ยาก
นะ
แบบว่า
ออกซิเจนฟรี
ออกซิเจนฟรีไป
ไม่มี pollution นะ
มาปลึกส่งทีนี้พวกเราก็จะปั่นจักรยาน ผ่านป่านี้แหละ คือแบบสวยงามมากค่ะทุกคนดูสิ เนี่ย จะสั่นไปหน่อยนะทุกคน ว้าวเป็นอุโมงค์เลยใช่ไหม โอ้ยใครมาทำไว้ให้พวกเราเนี่ยฮะ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
ต้องเวลาเราต้องบอกว่าของดีของฟรีมีอยู่นะในโลกนี้
ของดีของฟรีมีอยู่นะในโลกนี้คือมันเป็นดงเลยนะทุกคนนะโอ้ย เนี่ยทุกคนขาทุกคนขา เดี๋ยว สวยงามมากเลย เยอะเราปั่นมานี่กี่ร้อยเมตรนะเนี่ยประมาณ500 เมตรแล้วมั้ง ใช่ไหม100 เมตร200 เมตร
เกินแล้ว
200-300 เมตรแล้วค่ะเป็นทางเลยค่ะ เนี่ย เขาก็ไม่ตัดมันนะ นะ อุ้ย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  พวกเราต้องมาถ่ายรูปกันพี่น้อย
ถ่ายรูปอะไรอีกถ่ายไปแล้วไง
ถ่ายรูปเราสองคนไง
อ๋อ
จัดการยิ้มเลยค่ะ หันมามอง ธรรมชาติมากๆเลยได้ยินเสียงนกไหมคะทุกคน นี่
โอ้โหนก
เสียงนกนะ เนี่ย เสียงนกเนี่ย สุดๆเลยยังมีป่าดอกไม้ไปโน่นจนถึงโน่นเลยเนี่ย จากโน่นไปถึงนี่เท่าไหร่ ไม่เกือบ200-300 เมตรเลยเหรอ
กว่า
คือถึงใช่ไหมเลยนะ
ที่ต้องมี
นี่เราปั่นจักรยานมา
500 เมตรนะ
500 เมตรอะ เหมือนซอยซอยหนึ่งเลยเนาะ
ก็มันผ่าครึ่งป่ามาเลยไง
เราผ่าครึ่งป่ามาเลยนี่ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
ดูฟังเสียงนกก็รู้แล้ว
อ้าวเนี่ยโอ้ยแบบนี้มันแบบ เอาอะไรมาปูตรงนั้นน่ะก็นอนใช่ไหม <laughs>
หอมด้วยนะ
หอมกลิ่นมันมาด้วยกลิ่นหอมด้วย ไป
โอเคค่ะ
ทีนี้ กลิ่นมันมาหอมเลยค่ะทุกคน โอ้ย สวยงามมาก ยังไม่สุดนะเนี่ย ข้างหน้าน่ะยังมีอยู่ข้างในน่ะทุกคนค่ะ
ก็ตลอดทาง
สวยมากเลยค่ะ โอ้ยวันนี้ เป็นวันที่ดีที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะ มีความสุขมาก พี่น้องจ้า มื้อนี้วราพรไปปั่นจักรยานกับพี่สาวสรุปได้ผักมา3อย่างค่ะ ก็ได้หน่อไม้มาแกง ประมาณหม้อนึงนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ ผักเสี้ยนนี่แบบลิเอาเป็นใบปันว่าเก็บมอนนะจ๊ะทุกคนเพราะว่ามันแก่แล้วจะลองเอาใบมันใบใหญ่ๆแบบนี้งามๆน่ะ มาคั้นส้มลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดค่ะ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วค่ะแล้วก็มี พี่สาวเขาเก็บเอาใบตำแยค่ะทุกคนเขาจะเอาไปทำซุปค่ะทุกคนค่ะวันนี้พวกเราปั่นจักรยานก็คือสนุกมากค่ะก็มีผักให้เก็บหลายอย่างแต่ก็เลือกเอามาแค่3อย่างค่ะทุกคน นั่นแหละจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เลยจ้า เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ วางมันลงพื้นเลยจ้ะ <laughs>